สวัสดีครับ แล้วพบกับผมหมากปริญนะครับ ใน Bookmark นะครับผมและ Landmark นะครับ ไม่ใช่วันนี้มานะครับ มาบวงสรวงละครครับผมละครเรื่องใหม่ของพวกเราทั้งหมดนะครับผมละครเรื่องใต้เงาตะวันนะครับผมได้ฤกษ์เปิด เขาเรียกว่าอะไรได้ฤกษ์ บวงสรวงนะครับผมซึ่งวันนี้ก็เป็นวันพระพอดี เพราะฉะนั้นละครเรื่องนี้ต้องดังมากๆครับผมไปดูบรรยากาศกันครับวันนี้ รับบทเป็น กรครับผมก็ character ก็จะซนๆอ่ะมันก็เป็น คนดื้อๆคนหนึ่งอะครับ
แต่พี่นกเคยบอกไว้ว่าเรื่องนี้หมากจะกวนแบบกวนแบบขอโทษนะคะกวนตีนมากๆก็เป็นตัวเขาด้วย
ใช่ก็
ธรรมชาติ
บอกหมากไม่ต้องปรับอะไรเลยแสดงความเป็นตัวตนออกมา
นั่นคือการแสดงทั้งหมด
ทำได้ดีมากครับ
วันนี้มาเอาสาลี่ครับที่ได้ข่าวว่าเขามีแจกผลไม้หมากก็ เป็นน้องที่น่ารักว่ามีความรู้สึกว่าสามารถคลิกกันได้ง่ายเข้าฉากด้วยกันเล่นเป็นน้องได้ไม่ยากครับ
พี่หมากน่ารักนะแทบจะไม่แกล้งไม่หยอกอะไรหนูเลยอะ สู้หนูไม่ได้หรอก ฝากละครใต้เงาตะวันด้วยนะคะเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ นักแสดงทุกๆคนเต็มที่มากๆเพราะว่าบทนี่แบบว่าโอ้โหยาวมากแล้วก็เข้มข้นมากจริงๆค่ะอยากให้ทุกคนดูนะคะห้ามพลาดเลยนะ